ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมทอยนะครับ ตอนนี้ผมย้ายไป stream ใน Nimo แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมผม stream GTA ก็สามารถเข้าไปใน Nimo แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า PopPa B3D ได้เลยนะครับผม ก็ POPPAB3D นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ อย่าลืมเข้าไปดูใน Nimo กันเยอะๆล่ะ
揺れる街角。
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
หืม
แต่งตัวอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะแต่งแบบนี้ไม่ได้หรอตกลงนี่คือยังไงอ่ะ
ตกลงนี่คือยังไง คือจะให้ตอบอะไรอะ ต้องการคำตอบอะไร
ก็
ทำไมถึงถามขึ้นมา
ชบาไม่รู้ว่าพี่ทอยหายโกรธชบาหรือยังอะชบาแค่อยากรู้คำตอบ
แล้วถ้าหาย หรือว่าไม่หาย มันจะรู้สึกด้วยตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
ก็ชบาแค่อยากได้ความชัดเจนชบาไม่อยากแบบอย่างเงี้ยแล้วพี่ทอยไม่ให้คำตอบว่าแบบหายโกรธเราหรือยัง
แล้วมันไม่มีความรู้สึก ไม่มีเซนส์ ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอเค
โอเค นี่หมายความว่า
งั้นพี่ทอยก็หายโกรธชบาแล้วใช่ไหมหึ
<laughs> อะไรนะพูดใหม่ดิ
ชบาบอกว่าถ้างั้นพี่ทอยก็หายโกรธชบาแล้วใช่ไหม
เราคิดว่าไงอะ
ก็พี่ทอยทำน้ำเสียงแบบเนี้ย
เล่นซ่อนแอบเหรอ
เอา แล้วมาต่อยทำไมอีกเนี่ยฮะ จะมา จะ ตุยเอานะ ฮะ ชอบใช้กำลัง คือทำอะไร
มาทำไม
ตกลงคือไม่หายโกรธชบาใช่ไหม หึ
มองทำไมไม่เคยเห็นเนาะ
อืม ไม่เคยเห็นนะ แล้วตกลง พี่ทอยจะไม่คุยดีกับชบาแล้วใช่ไหม หึ
จะเอาไม่เอา
เอา ให้เหรอ
เอาไปสิ คิดนานจัง ไม่ให้แหละ
ฮะ อ้าว กำลังจะหยิบเอาว่า
จะเอาไม่เอา
เอามา นี่ถือว่าคืนดีกันแล้วใช่ไหม หืม
อะไร
อะไร ก็พูดด้วยเนี่ย หืม
เป็นเด็กน้อยหรือไงเนี่ย เดินตามตูดต้อยๆๆเลย
ไม่เติมก็ได้นะ อ้าว ขึ้นมาทำไม
ลงครับลง
ไปไหนอ่ะ หึ เราพี่ทอยไปฟาร์มกับใครอ่ะ หึ ตอนที่ไปอ่ะ
ของกู
อ้าว
ยึดแค่สายไฟไม่ยึดปูน
เอ้า เอ้า
ไม่ใส่บินกูด้วย
อะไรวะ
สุดยอดปะล่ะ
ไม่ใส่บินด้วย
ป้า
ว่าไง อะไรอ่ะ
อ้าว
ขาหายไปไหนอ่ะ
ทำอะไรอยู่กันข้างทำอะไรกันข้างนอกอ่ะไม่เข้า
เออ
เออทำอะไร
มาข้างใน
ไปทำอะไรกันข้างนอก
ข้างนอก
เออ
โคตรเชยเลยทีนี้เขาไปอยู่ข้างในกันหมดแล้ว
เออ
ข้างในแอร์เย็นเหรอ
เออ
เฮ้ยเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
แล้วข้างในเข้าไปทำอะไรค
โอ้
<laughs>
รับ
ฮะ
อะไรนะอ้าว
ว่า
ตากแอร์แอร์เย็นข้างในข้างนอกมันร้อนจะตาย
แอร์เย็นอ้าวน้อยไม่อ้าวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คุณเพิ่มไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
เออเออเออ
ปล่อยขาปล่อยขา
ผมยังไม่เห็นแอร์สัก <laughs> ยังไม่เห็นแอร์สักอันเลย
ของดีไม่ต้องบอกก็ได้ โอ้คุณทอยคุณทอยไม่ลองเข้ามาคุณทอยไม่รู้หรอก
แล้วแม่กางเกง
เขาเป็นระบบ
แล้ว
หาย
ใหม่
มันทำยังไงอ่ะ
ไปไหนอะ
ก็มันไม่เคยไงช่วยไงได้นะคุณเพิ่ม
มัน ต้อง เข้าไปยังไงอ่ะ
หนาวจนกางเกงแบบ
อะไรนะ
เลื่อมใส่เลย
ต้องเข้าไปยังไง
คนธรรมดาเข้าไม่ได้เนี่ย
เข้าไปยังไงก็เดินเข้ามาดิป้าก็เดินเข้ามา
เหรอ
อืม
ใช่แต่คนธรรมดาเข้าไม่ได้ตรงเนี้ย
อันนี้ต้องเป็นที่สำหรับคนพิเศษเหรอ
ใช่
มันพิเศษสำหรับที่ที่พิเศษเท่านั้นถึง
เดินลอง
อ๋อ
จะเข้าได้
เทส
คนที่ไม่พิเศษก็นั่นแหละก็อยู่ข้างนอกต่อไป
โอเคแล้วเราต้องอยู่อีกนานแค่ไหนเนี่ยคน
<laughs>
อะไรนะ
พิเศษอะ แล้วคนพิเศษต้องอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหน
แป๊บเดียวเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวก็
สำหรับที่พิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถึง 10 นาที
แค่แบบให้แบบมันอิ่มเอมใจเท่านั้นก็ออกแล้ว
<chuckles>
บอกเลยว่าตำรวจนี้รักกูมากเลยกูไปไหนแม่งตามกูไปหมดอ่ะ
เออ
ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะที่แบบไหนอะที่เนี้ยมีที่นี่ที่เดียว ขนาดหลุดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยยังวนมาเจออีกอ่ะอีกคนนึงอ่ะ ใช่ว่าไม่ใช่ละมันจะรู้ดีกันปะเอ้าแล้วไอ้เดฟทำไมมันโดนกูเข้ามาก่อนแล้วมันออกก่อนกูได้ไง
พี่ทอย ไปโรงพยาบาลหน่อย พี่ทอย
ว่าไง
ถ้าอึดอัดก็บอกนะ
อันนี้คือ
หึ
มาพูดแบบนี้ เพื่ออะไรอะ
ไม่คือน้ำเสียงพี่ทอยไง
เพื่ออะไร
น้ำเสียงพี่ทอยไง
ทำไม
อืม เหมือนอึดอัดอะเพื่อนบาก็เลยบอกว่าถ้าอึดอัดก็ บอก
แล้วแบบไหนถึงจะไม่อึดอัดอะ
ก็คงจะไม่มีชบาอยู่มั้ง
อันนี้คือยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย
ก็พี่ทอยนั่นแหละเสียงอะ
พี่ทำไง
โอเค แต่ว่าไม่พูดถึงละไป
มีข้าวกินปะ
ไม่มีอ่ะมีแต่ชาไข่มุก
แล้วหิวข้าวไหม
อืมไม่ ทำไมพี่ทอยหิวข้าวเหรอ
ไปกินข้าวด้วยกันไหม สักครั้งก็ยังดี
หืม อันนี้คือ ไปกินข้าว เหรอคะ
ไปกินข้าวด้วยกันไหม
ก็ไปดิพี่ทอยหิวข้าวก็ไป ไป อ่ะมีชิงธงด้วยอ่ะ
จะไปเล่นเหรอ
ไปอันนู้นก่อนก็ได้ครับชบามีไอแซลมอนอยู่นะแต่ว่าอยู่ในรถอะ เดี๋ยวเอาของชบาไปก่อนก็ได้
ไปเล่นก็ได้
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นก่อนอาหารก่อน มันให้ในรถได้ปะ เดี๋ยวเอาชาไข่มุกไปก่อนก็ได้มีปิ่นโตกับ
ไม่ได้
หรอไอชบามีปิ่นโตกับไอ้นี่นะชาไข่มุกเดี๋ยวเอาไปก่อนก็ได้จะได้รองท้อง
เบอร์ป้า 7นำหน้าปะ
ป้าเหรอ ใช่079332โอเค อ่ะจอนเอาอะไอ้นี่ก่อนอาหารก่อน ทันเหรอ หึ
ไม่เป็นไร
ทันเหรอ ทันเหรอ
ทำไมอ่ะ ถ้าข้าวไม่อร่อยกินพี่แทนก็ได้นะ
โอเค ได้ยินไหม พี่ทอย
ได้ยิน
เอา กินข้าวยังอ่ะ ฮะ
ยังไม่กินเลยอะ พอมาถึงตอนนี้ก็
อืม ก็
รู้สึกไม่มั่นใจแล้วว่าหิวข้าวหรือว่าหิวอะไร
ฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่ละน่าจะหิวข้าวแหละ
คงงั้นแหละมั้ง
เสียงดูแบบเพลียๆ เอ้าทำไมกระเพกอ่ะ ทำไมกระเพกเมื่อกี้ยังไม่เป็นเลย
เจ็บขา
เดี๋ยวค่อยไปหาหมอ เห็นไหม
หมอคงช่วยอะไรไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมหมอถึงช่วยไม่ได้อะหมอก็ต้องรักษาคนป่วยดิ
ยอมให้หมอช่วยไหมล่ะ
อะไร รักษาตัวงี้แต่ใจไม่ให้รักษาหรอก
จะยอมให้หมอช่วยใช่ไหม
ฮะ อะไร
ก็รักษาขากระเพกไง
อะไร ให้ชบารักษาเหรอมันจะหายไหมล่ะมันก็ต้องหมอปะ หืม
ก็ถึงบอกไงให้หมอช่วยเหรอ
อ้าวก็ต้องไปหาหมอสิคะ
โอเค คือจะให้หมอช่วยแหละใช่ไหมได้ใช่ไหม
ฮัลโหลพี่ทอย
พี่ทอยหมายถึงอะไรอ่ะ
ฮัลโหลพี่
ก็เกะเจ็บขาไง
อะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว่าไงว่าไงว่าไง
อะไรอะ อ้าวปิดหูเฉย
อะไรวะน่ะ
คือ รถไม่ค่อยแรงเลยอะ จะหาอะไรมาเปลี่ยน
ไปจูนเพิ่ม ไปจูนเพิ่มได้ปะ พี่ทอย ตอนนี้คือฟาร์มของนี่มันคือมันคูณสองแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชบาค่อยไปฟาร์มแล้วกัน เดี๋ยว อีกแป๊บเดี๋ยวชบา จะไปแล้วนะ ออกประเทศแล้วนะ
ให้หมอช่วยไหม
ก็ไปอ้าว ก็ไปรักษาไงคะก็ต้องไปโรงพยาบาลไหมอ่ะ
แล้วสรุปจะให้หมอช่วยไหม
หืม แล้วทำไมพี่ทอยย้ำอย่างเงี้ยคือยังไงคือให้หมอช่วยนี่คือยังไง จะไปจีบหมอเหรอหรือยังไง
รักษาขาเจ็บไง รักษาขากระเพก
เออ ใช่ก็ไป ไปนอนเตียง
มัน ปวดขา
ฮะตกลงมันปวดขาหรือมันอะไรก็ไปโรงพยาบาลนั่นแหละไปรักษาเดี๋ยวจะนวดให้ด้วยที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
มันปวดขา
จะได้หายปวด
สรุปจะให้หมอนวดหรือจะให้ใครนวด
อ่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปนวดให้ที่โรงพยาบาลไง อะไรเนี่ย
แค่นวดต้องไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
เอาก็พี่ทอยกระเพกอ่ะก็พี่ทอยกระเพกอ่ะ เมื่อกี้
ก็เพราะมันปวดขาเฉยๆไง
แล้วตกลงคือยังไงเนี่ยฮะ ชบางงไปหมดแล้ว
คิดว่างงไปคนเดียวเหรอ
แล้วทำไมต้องทำเสียงเข้ม กลับมาทำเสียงเข้มอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่ทอยขับดีๆครับ เฮ้ยพี่ทอยขับดีๆดี ฮะ ได้ยินไหม
ได้ยิน
พี่โอ้
มาดิ
อะไรนะ อ้าว ขาไม่กระเพกแล้วเหรอ เอา ฮะ โอ้ย
มาสิ
ลื่น เอ้ย พี่ทอยต้องมานั่งตรงนี้อ่ะข้างๆ เอื้อม
ยามันทิ่มตูด
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ตกน้ำทำอะไรเนี่ยอ๋อ เอา เอาเอาลื่นล้ม พี่หอยแล้วมันลำบากไหมเนี่ยฮะ อะ เชื่อ จะบอกขึ้นไม่ได้ แต่พี่ทอยมันนั่งอะไรตรงนี้อ่ะ
เอา ริมทะเล ริมทะเลบ้างไม่ได้หรือไง
ได้เดี๋ยวนั่งด้วยโอ้ยหืม หน้าทิ่ม
ปวดขา
จะบานวดไม่ได้ มัน โอ้ย มันลื่นนะ
พี่ยังมาได้เลย
โอ้ย
ไม่เห็นทางมาจริงๆเลย
ฮะอะไรนะ
ไม่เห็นทางมาจริงๆหรอ
ทำไมอ่ะตรงนี้ไม่ได้เหรอ เนี่ยนั่งตรงบนโขดหินตรงข้างบนอ่ะ เนี่ย โอ้ไม่น่าจะได้นวดแล้วมั้งวันเนี้ย ได้ไหม
ขาไม่ใช่เครื่องจักร
พี่เธอต้องขยับมาหน้าทิ่มเนี่ย โอ้ อืมนวดไหล่แล้วกันถ้างั้นอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถูกทางเหรอ
ฮัลโหลได้ยินปะ พี่ทอย
เราอะได้ยินไหม
อ๋อได้ยินละ
คือ
แต่บอกว่าจะตมแล้วอ่ะ ไม่ไหวละ
ตรงนี้เลย
เอ้า
โอเคคือจะไปไหนก็ไปให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เสียงชบา ไปเอะเสียงชบามันก้องไหมอ่ะ
กล้อง
ก้องใช่ไหม
กล้องถ่ายรูป
เอาดีๆ ชบาไม่รู้ เสียงมันดังหรือเสียงมันเบาอ่ะเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่อ่ะ
เสียงดัง
ดังอยู่ใช่ไหม หึ
ดัง
ดังอยู่ใช่ไหม
ดังอะไร
ทำไมต้องเดินหลังค่อมหลังค่อมด้วย
แก่แล้วก็แบบนี้แหละ
เสียงหาย เสียงหาย ได้ยินไหม ฮัลโหล
ได้ยิน
พี่ดอย เก็บไม่ได้แล้วใช่ไหม
เก็บไม่ได้เลยเก็บได้
รถอะ ขึ้นไม่ได้อ้าว
เก็บได้แต่ไม่เก็บ
เอาไม่เก็บ ตมตรงเนี้ยเหรอ สะพานนี่ไง อะไรนี่
ก็ตมสิ
เอาแล้วไม่ลงรถอ่ะ
ลงทำไม
โอเค
โตแล้วเขาไม่ลงกันหรอก
โอเคคนโตแล้วเขาไม่ลงกันหรอก ไป
ไปไหน
ก็ฉบับจะตมแล้วแล้วพี่ทอยขับรถวนอะไรเนี่ยไม่ไปฝั่งนู้นเพราะเดี๋ยวชบากลับมามันไม่มีนี่อีก โอ้ย นั่น นั่นไง
อะไรหรอ
แล้วยังไง แล้วคือยังไง
ลงไง อยู่ตรงนี้แหละ ชบาเดี๋ยวก็มีคนมารับ
อ่ะ พูดดีๆพูดดีๆไอ้นู่น ดีๆไปไหนอีกอ่ะ
สนามไง
สนามอะไร
ไม่เคยเล่นกองดินกองทรายหรอ
<chuckles> มองซ้ายฝั่งนู้นอันนี้มันเขาซ่อมจะก่อสร้างหรือเปล่าเหอะเขากั้นไว้เนี่ย
ซะส่วนใหญ่เด็กชอบมาเล่นแถวก่อสร้าง
เนาะ อ้าวแล้วพี่ทอยบอกว่าพี่ทอยโตแล้วแล้วมาเล่นอะไรก่อสร้างมาเล่นอะไรเนี่ย
อะไรเล่นก่อสร้างอะไร
เมื่อกี้บอกว่าเด็กส่วนใหญ่ชอบมาเล่นที่ก่อสร้างไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
นะแสดงว่าตัวเองก็เด็กอะดิ
แล้วคนที่ตามมามันไม่เด็กเลยไง
ไม่เด็กอะโตแล้ว
ไหนขอดูหน่อยดิถ้าตัวเราอะ
อะไร <chuckles> โตแล้ว
หัวเราะอะไร
อ้าว
แล้วสรุปโตไหม
ไม่มีอะไร ไม่โตก็ได้
อืม ยังเป็นแค่เด็กน้อยอยู่อะ บ๊ายบาย
ครับ
ในดอกไม้อะ
หืม อะไรนะ
เอาไปไว้ไหนละ
อยู่นี่ไงเก็บไว้อยู่
อยู่ไหน
อ่ะนี่ไง เห็นไหม เก็บไว้อย่างดีเลย
เก็บไว้ส่วนไหน
เก็บไว้ตรงเหน็บไว้ตรงข้างหลัง
ไม่นะเมื่อกี้ไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไงพี่ทอยไม่เห็นหรอกชวาซ่อนไว้
เอาไว้ตรงไหน แล้วเอาไว้ตรงไหนล่ะ
ไว้ตรงข้างหลังนี่แหละ
มันมีตรงไหนให้ซ่อนมันไม่มี ก็ตั้งแต่พี่มาพี่ก็เห็นถ้าชบาเหน็บไว้ข้างหลัง
นี่มี
พี่ก็ต้องเห็น แต่นี่ไม่ได้เหน็บไว้ข้างหลัง
นี่ไงเหน็บไปแล้ว
เอาไปใส่ไว้ตรงไหน
อ่ะก็มันมีอยู่แค่ตรงนั้นก็เหน็บไว้ไง ข้างหลังตรงนั้นแหละ นะเอฝันดีนะครับ เอ้ยได้เงินอะไรอ่ะ พี่ทอยได้เงินปะ ได้เงินอะไร
ไม่รู้ ทีกอดยังกล้ากอดเลย
รับของหรือยัง
รับแล้ว
เอานี้ไป เมื่อกี้ฉบับเปิดได้
ทีกอดยังกล้ากอดเลยแต่ไม่กล้าจุ๊บมั่ว
ฝันดีนะครับจุ๊บมา เจอกันครับผม
ไม่เห็นดังเลย
โอ้โห อะไรเนี่ยแล้วเมื่อกี้บอกว่าเสียงชวาเสียงดัง
ใช่ก็ตอนแรกมันเสียงดังแต่ตอนเมื่อกี้นี้มันไม่ดัง
พอแล้ว ไม่เอาพอแล้ว
ไอ้ฝันดีนะครับอะดังอยู่
แล้วไป
แต่จุ๊บมั่วไม่เห็นเลย
ไปและที่ตัวเองยังไม่ทำนี่ มาชบา
อ๋อก็ถ้าชบาทำเสร็จพี่ก็ต้องทำ
ไปนู่น เอ้า กี่รอบแล้วหึกี่รอบแล้ว
ก็เพราะ มัน
ก็เพราะ มัน
เบายังไงล่ะ
อะไร แล้วชบาพูดไหม หือ
เร็ว
ฮะ
ๆส่งมา
ออกมาดิ จุ๊บ ฝันดีนะคะ
ลมมันหมดหรือว่าไง
อะไรอ่ะ
คือลมมันหมดหรือว่าไงอ่ะช็อตสุดท้ายอะ
เออ
จุบหมะ จุบหมะ
อะ อะไรอ่ะ ไอ้เอานี่แล้ว จักจีเอวทำไมเหรอ ไปแล้วได้ยินไหม
โอเคได้ยิน
ครับฝันดีนะคะ
โอเค
ตัวเองก็ไม่พูดจริง
จุบหมะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。